ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลา 7:35 น.นะคะ
ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ
ค่ะหลวงตาก็ได้เดินธุดงค์มาตรงนี้นะคะ คือเลยโรงเรียนออกมานะคะ ก็จะอยู่ในเขต ในตำบล
ที่บ้านนะครับ
ท่าตูมไหมอะ
ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ
ห้วยแอ่งอำเภอเมือง ตรงนี้ยังอยู่ในเขตมหาสารคามอยู่นะคะ
ถวายนะครับเดี๋ยวมีพนักงาน
อยู่ในเขตตำบลห้วยแอ่งอยู่
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะขวดสองขวดที่เหลือวางไว้เดี๋ยวมีอาสามาเก็บข้างหลังนะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ น้ำที่หลวงปู่ขอแล้วเป็นสิริมงคลนะคะพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ ยกน้ำเพื่อถวายเลยค่ะด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะคะ
โอ้แม่จะเขาย่างไป ไปเลี้ยวซ้าย
ที่บ้านนะครับ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลย
ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ น้ำแจกได้เลยนะครับแจก ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ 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 ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ
ครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ครับ
เอานมนี่ให้เด็กเลยครับ ฝากให้เด็กเลยครับ
ไปนะครับไปนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ
ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะ
ยกเลยครับยกเลยครับ คุณยายยกไม่ได้ก็แจกไว้นะครับ
บูชาที่บ้านนะครับน้ำแจกได้เลยนะครับ
น้ำยกขึ้นเลยค่ะคุณยายยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ยกน้ำยกพวงมาลัยพร้อมกันเลยนะคะ
ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ รวมมือให้ยายนะครับยายเก็บไว้นะครับ ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านนะครับ